วันนี้ก็พามาเก็บลูกพลับอีกแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากเลยอะแต่ไม่ค่อยสวยนะปีนี้นะ มันเป็นอะไรไม่รู้นี่นะ เนี่ย ลูกใหญ่มาก เตี้ยๆก็มีนะ เนี่ย เนื้อน้ำตาลหวานมากเลย ตัดกิ่งเลย ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ใหญ่มาก วันนี้กระเป๋ามาใส่ นี่ลูกเล็ก ก็จะมีแถวนี้แหละ เดี๋ยวจะจะเก็บ แต่ไม่เก็บหมดหรอก เก็บก่อนที่หมีจะมากินอะนะ แต่ว่าเราก็จะเก็บไว้ให้หมี หมีกินด้วยเนาะ เผื่อเขามาหาอาหารอะไรเงี้ย แต่มาก็อันตรายแหละ ถูกคนจับไป เนาะ แต่ในป่าคงไม่มีอาหารอะนี่ แหละ yes นี่มันจะเสียเยอะนะปีนี้นะ มันจะเป็นลูกไม่สวยนะเนี่ยนี่นะ ดูเสีย อันนี้ตัดกิ่งปีที่แล้วไปแล้วนะ เห็นไหมต้นมันจะแบบ เป็นแบบถูกตัดกิ่งไปอะ อ๋อ ปีที่แล้วหรือปีก่อนรู้สึกว่าหมี หมีจะขึ้นมา กินนี่แหละ ขยมขยมแบบกินหมดเนี่ย มันตัวใหญ่เนาะ จะมามันก็กินหมดต้นเลย มันไม่ได้กินแบบสองสามลูกของเรานะ กินหมดเลยทั้งต้นอะ ยช โอ้ยเก็บไม่ถึงเฮ้ยทั้งต้นมาด้วยนะแต่ลุงลุงทำงานอยู่ ลุงไม่ช่วยเรา โอเคค่ะน่าจะเป็นการเก็บทิ้งท้ายแล้วเนาะ เพราะว่า นี่ ค่ะ เพราะว่าก็เอาไว้อย่างนี้แหละ เอาไปกินที่บ้าน โอเคได้ประมาณ ถุงหนึ่งเป็นกิโลอยู่นะคะ อันนี้พามาดูต้นนี้นะ ต้นนี้ประมาณเนี้ยทำลูกพลับตากแห้งได้ เขียวๆนะแต่ว่า ทางนี้กระตะนี่มันทำยาก มันไม่มีมัน ไม่มีแดดนะ อากาศจะประมาณเนี้ย คือทำไม่สำเร็จ ต้องเร็วกว่านี้หน่อย ประมาณนี้โอเคสุกมากเนี่ยทำตากแห้งไม่ดี มันจะเละ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็มาตัดขายได้ถ้ามีคนสั่งซื้อ ในออนไลน์นะ พัน เขาบอกว่า พันมันกินได้อะ คือไม่ได้ฝาดอันนี้เลยอะแต่ว่าการลองกินแล้วมันบางลูกมันมันเป็นเนื้อสีขาวนะพันเนี้ย เรากินให้ดูนะอืม มันหวานจริงๆคือมัน มันเป็นเนื้อมันไม่ใช่เนื้อน้ำตาลอะแต่ว่ามันหวานเห็นไหม เนื้อขาวนะ ลูกแป้นด้วยแต่ว่า บางลูกที่มันยังไม่สุกมากมันก็ฝาดนะ มีเมล็ดด้วย อืม เพราะว่าถ้าเป็นพันธุ์ฝาดที่มัน กินสดไม่ได้มันจะฝาดเลยกินไม่ได้อะทิ้งอะ อันนี้คือชิมให้ดูนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่หวานมากยังมีความฝาดอยู่ อืม ตากได้ อืม นี่นะมันจะ มันจะช้ากว่า ช้ากว่า ต้นข้างล่างที่เราเก็บไปสองต้นใช่ป่ะ อันนั้นอยู่ที่ทุ่งนาที่บ้านอันนั้นมันจะ สุกเร็วกว่านะ มันคนละพันธุ์ด้วยแหละ อันนี้มันจะช้ากว่ายังเขียวๆอยู่ ก็มากินได้มาเก็บกินได้เรื่อยๆแหละ นะคะ มีหลายพันธุ์แต่ว่ากันไม่รู้มันชื่อชื่อพันธุ์ที่แท้จริงมันชื่ออะไรนะ แบ่งแค่สองอย่างนี่แหละ พันธุ์ฝาดกับพันธุ์หวานนะ นี่เดี๋ยวจะให้ชิมมันให้ดู อันนี้ก็คือพันธุ์ เนื้อขาว หวานเนื้อขาว ต้นนั้นคือหวานเนื้อน้ำตาล โอเค เดี๋ยวจะชิม พันธุ์หวานเนื้อขาวแบบ สุกให้ดูนะ <laughs> อืม หวาน เนื้อสีขาวแต่เป็นพันธุ์หวาน แต่ว่าเปลือกมันกันว่ามันกิน พันธุ์นี้กินกับเปลือกยาก เหมือนเหมือนเนื้อเหมือนเปลือกมันจะหนากว่าฝั่งนู้นอ่ะ อืมเนื้อมันจะเหนียวกว่าเอ้ย เปลือกมันจะเหนียวกว่า กินทั้งเปลือกแล้วแบบไม่ค่อยอร่อย อืม แต่เนื้อมันจะนิ่มๆนะเนื้อมันเนื้อมันไม่ได้กรอบเหมือนสีน้ำตาลอะ การว่าสีน้ำตาลอร่อยกว่า นี่อันนี้มันยังมีความฝาดนิดนึงอะ แล้วก็มันก็มีเมล็ดด้วยโอเค ชิมให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> นี่ค่ะเต็มเลยโอเคคลิปนี้ก็ bye bye แล้วมาสั้นๆก็ไม่เก็บนะไว้เก็บตอนที่มัน สุกกันนี้หน่อย bye bye เก็บลูกพลับ อีกแล้ว episode นะ <laughs> เก็บจนกว่าจะหมดนั่นแหละ โอเค ลูกพลับ